สวัสดีครับ อันนี้เราก็อยู่กับช่องงานออนไลน์ aot100 V.1 นะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ คลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อแนะนำสินค้าไม่ได้ชักชวนและการลงทุนอย่างใด การลงทุนมีความเสี่ยงใต้คลิปวิดีโอจะมีลิงก์สมัครนะ อันนี้เราก็อยู่กับ EP ที่ 99 299 นะ กับข่าวคริปโต 2023 นะ อันนี้ก็จะเป็นข่าวนะ ประกาศความร่วมมือ Solana Pay Solana Pay ก็คือSolanium เนี่ยก็เป็นเหรียญคริปโตชื่อดังนะ ติด1ใน10นะ เหรียญคริปโตขึ้นดัง currency นะ Solana Pay ก็เป็น แพลตฟอร์มเหมือนว่าเขาสร้างเพื่อมาจับจ่ายเนี่ยเหมือน Alipay นะคำว่า Pay เนี่ยเหมือน Binance Pay นะต่างๆ Bitkub Pay อะไรประมาณนี้นะ ไม่มั่นใจกับ Pay มีหรือยังนะ ประกาศความร่วมมือกับ Shopify Shopify เนี่ยก็จะเป็นการทำเว็บไซต์ e-commerce หรือเว็บไซต์สำหรับการขายของแบบสำเร็จรูปนะก็ประกาศความร่วมมือกันนะที่จับจ่ายแบบไร้ค่าธรรมเนียมก็ Shopify นะ ก็เป็นแพลตฟอร์มประเภทหนึ่งที่มีเครื่องมือในการสร้างเว็บไซต์นะ จริงๆก็หลากหลายเว็บไซต์แต่ว่าหลักๆก็จะเน้นไปทางเว็บไซต์ออนไลน์สำเร็จรูปในการซื้อขายนะ หรือเว็บไซต์สำหรับร้านค้านั่นเองนะ ถ้าเราจะมีเครื่องมือ e-commerce นะก็คร่าวๆก็จะประมาณนี้นะอ่ะมาดูข่าวกัน Solana Pay ก็เป็นโปรโตคอลชำระเงินที่กระจายอำนาจบนบล็อกเชนนะ จริงๆ Solanium เขาประกาศหลายอย่างนะSolanium เนี่ยก็จะมีโปรเจกต์มากพอสมควรนะที่ Solanium เนี่ยก็มาตอนต้นปี 2021 ก่อนที่ราคาเริ่มต้นเนี่ยของเหรียญนะประมาณ 5 ดอลลาร์นะก็พุ่งไปถึง 200 เศษๆนะก็ถือแต่ตอนนี้ก็ร่วงแล้วนะเดี๋ยวประมาณ 20 นะครับ ก็ถูกประสานกับ Shopify นะแพลตฟอร์ม e-commerce ชื่อดังนะ บนแพลตฟอร์ม Shopify สามารถ ชำระเงินเป็น Solanium และ USD จริงๆเนี่ยเขาก็รับชำระหลายอันเนี่ยนะ Shopify แต่ว่าข่าวก็จะมาทาง Solanium จริงๆก็มีหลายแพลตฟอร์มที่รับชำระหลายอย่างนะ ตามโพสต์นะของ Solanium ที่เชื่อมโยงกับบทความนะก็โพสต์ถึงว่าวันนี้เนี่ยเราได้ประสานเข้าร่วมกับ Shopify เพื่อเพิ่มศักยภาพของพ่อค้าแม่ค้านะ แล้วก็มีหลากหลาย Shopify ที่เพื่อที่สามารถรองรับการชำระเงินรวดเร็วนะ ก็พูดถึงเรื่องเว็บ 3 โดยไม่มีค่าธรรมเนียมในปี 2023 นะ Solana Pay ก็เป็นอีกโปรเจกต์หนึ่งที่ชำระเงินในของ Shopify ที่รวบรวมเอาไว้ในสกุลเงินดิจิตอลนะ อย่างเช่น USD นะUSDC นะ ผู้ร่วมก่อตั้งก็บอกกับสำนักงานการตัดสินใจว่า USDC เป็นตัวเลือกชำระเงินเริ่มต้นนะ แล้วก็ยังมีอีกหลายตัวนะ โดยดอลลาร์ของสหรัฐอยู่ภายใต้การควบคุมของ USDC ซึ่งเป็นตัวสกุลเงินที่มีเสถียรภาพนะ เขาได้บอกเกี่ยวกับการพิจารณาสำหรับการเพิ่ม Solanium นะ Solana Pay ก็ยังถูก เป็นอีกในตัวหนึ่งที่อยู่ในสมาร์ทโฟน เพราะก่อนหน้านี้เนี่ยก็ Solanium ก็เปิดตัวโทรศัพท์ของเขานะ ก็หลายๆแบรนด์หลายๆค่ายจริงๆก็มีอย่าง Google อะไรเงี้ยเขาก็เปิดตัวโทรศัพท์ของเขามีมานานแล้วนะ ก็ Solanium ก็อีกเป็นค่ายหนึ่งที่เข้ามาทำธุรกิจนี้นะ ไม่รู้จะไปยังไงนะ ประโยชน์ของการเป็นหุ้นส่วนของ Solanium และ Shopify นะ ก็บัญชีมากกว่า 11 ล้านบัญชีของ Solanium มีโอกาสเข้าถึง Shopify นะ คิดเป็น 10% ในธุรกิจอีคอมเมิร์ซของสหรัฐทั่วโลก และมูลค่า 444,000 ล้านดอลลาร์อย่างไรก็ตามบริษัทต่างๆ ก็เปิดใช้งาน Solanium ในแดชบอร์ดของร้านค้านะเพื่อตอกย้ำและบทบาท ชำระเงินด้วยคริปโตเคอเรนซีแต่บางคนก็ยังแย้ง นะว่ายังมาไม่ถึงแต่มันก็อยู่ที่นี่แล้วนะการชำระความรู้สึกสะท้อนเกี่ยวกับแพลตฟอร์มการชำระเงินที่มีจุด มุ่งหมายเพื่อลดต้นทุนทางธุรกิจและค่าธรรมเนียมนะก็อีกคริปโตเคอเรนซีนะก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกก็ตลอด 10 กว่าปีที่ผ่านมาพวกสกุลเงินดิจิตอลก็เริ่มมามีบทบาทในชีวิตจริงนอกจากการใช้เก็งกำไรหรือลงทุนนะ โอเค ขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะ ใต้คลิปวิดีโอก็จะมีลิงก์สมัครกระดานเทรดคริปโตอันดับหนึ่งของโลกนะ Binance สมัครเพียง1นาทีใช้อีเมลในการสมัครยืนยันตัวตนได้บัตรประชาชน 30 นาที ความน่าเชื่อถือสูงปลอดภัยสูง แต่ก็มีความเสี่ยง Binance ก็เปิดมา 5 ปีเว็บเทรดคริปโตอันดับ 2 ของโลก อันดับ 1 ของโลก OKX เว็บเทรดคริปโตอันดับ 2 ของโลกเปิดมา 8 ปี OKX เนี่ยมีระบบเทรด margin ดีสุดในโลกดีกว่า Binance ยังไงก็ลองสมัครก็เทรดดูนะครับ KuCoin เว็บต้นน้ำเปิดมาเกือบ 10 ปีนะ เปิดมาเกือบ 4 ปี Gate.io ก็เป็นเว็บต้นน้ำเปิดมาเกือบ 10 ปี สามารถฟาร์ม KUB Coin และเหรียญอื่นได้ LBank เว็บต้นน้ำเปิดมา 4 ปี สายเกม Roblox นะ เกมสร้างรายได้ Robo Coin เล่นเกมได้เงินเจน free to earn สายฟรีก็เล่นได้นะ Bitcoin มาเนี่ยเกมก็ Free to earn คล้ายๆ Robo Coin แต่ไม่เหนื่อยเท่าไหร่ โอเค ขอบคุณที่ติดตามและรับชมเจอกันใหม่ EP หน้านะครับ บ๊ายบาย